จานกินข้าวเช้าแบบชาวกาน่ากัน มาดาม this one this one I want this one the bread and then I don't know what is it. Do you have this one? มาดามจำไม่ได้ว่าตัวเองมีรูปอะไร Yeah, this one, this one. You have? Yes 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 Henry, what do you want?
Madam, the same thing.
The same thing. Sure. วันนี้เป็นครั้งแรกในรอบแบบสี่ปีที่อยู่กาน่ามา Henry, I never tried this before in Ghana.
Yeah.
Madam, can I go inside, please? I wanna see how you do it. Is it okay? Thank you. Madam, what's your name?
My name is Velo.
Veronica. Madam, wow, you don't even have to look at it. Oh my God, you're so cool. So, madam, what time are you open?
Says that
six thirty. Oh, okay, okay. So you also sell Milo, the hot one? Okay, I want one. Wow, you put egg. Oh, so cool. Madam, what's that?
it's salt.
Salt. Oh. อันนี้ก็คือซาดีนก็คือปลากระป๋องนั่นเอง ว้าว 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 big one. ว้าว Wow. Wow, madam. และนี่ก็คืออาหารเช้าของคนกาน่านะคุณผู้ชม โอ้ มาดาม you put more oil? ว้าว ว้าว ขั้นตอนต่อไปคือการชงไมโล แต่ว่าคนที่นี่เขาเรียกว่ามิโล เรามาดูสูตรมาดามกัน ว้าว มาดาม เอ๊ะ Not the same? Oh. <laughs> ว้าว นี่เป็นแบบว่าไมโลร้อนสูตรกาน่านะคุณผู้ชมอาหารเช้า ที่เจฟฟี่อยู่มาสี่ปีก็ยังไม่เคยกิน โอ้
The water is too hot.
Yeah, it's good. It's okay. It's good. I like the boiled water. Oh.
ว้าว ตอนนี้อาหารเช้าของเจฟฟี่ใกล้จะมาเสิร์ฟแล้ว และนี่เป็นการเสิร์ฟแบบกาน่าคือต้องมีผ้าคลุมเพื่อที่จะไม่มีแมงวันนะ ว้าว thank you มาดาม มาค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เจฟฟี่ก็จะมา อาหารเช้าแบบชาวกาน่า ว้าว This is my first time คิดถึงสมัยตอนเด็กๆเลยคุณผู้ชมปาท่องโก๋ แล้วก็โอวัลตินร้อนๆ ว้าว
Eh.
ความรู้สึกคือแบบว่าแป้งมันกรอบเพราะว่าเอาไปทอด แล้วก็เป็นไข่เจียวกินกับไมโล
Ọsụ chingom wo. Ọsọ mo chili mo ba jele video.
อืม รสชาติแปลกมาก รสชาติมันเป็นแบบว่านมเขาใส่นมเยอะมาก ไม่หวานจนเกินไปคุณผู้ชมอร่อยมากเลยอ่ะ ต่อไปนี้เจฟฟี่มีที่กินข้าวเช้าใหม่แล้วอะ และนี่ก็คือไมโลสามเหรียญ แล้วก็ขนมปังห้าเหรียญ รวมกันเป็นแปดเหรียญ วันนี้อาหารเช้าเจฟฟี่แค่ สี่สิบบาท อร่อยมาก คุณผู้ชมชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Do you like it?
Oh, you like it? Can
น้องเขาขี้อาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย Oh, please!
Madam!
Why this shirt and this shirt gonna give you the popularity?
Madam, are you sure?
Yes, try it on!
Yeah!
Yeah!
Yes,